ตตาพ่อเขาด้วยนะคะ <laughs> อย่าเพิ่ง <laughs> เออแบบลูกเนาะ
โอเคโอเคเพื่อลูกนะโอเค
เออพ่อเมตตาเบาๆบอกพ่อเขานิดนึง
โอเคกัด โอเคกัดฟันไว้นะกัดฟันนะเพื่อลูกนะเพื่อลูกนะ
เออ
หยิกเล็บเจ็บเนื้อนะคดีแบบนี้เนาะ
ใช่คดีครอบครัวหยิกเล็บก็เจ็บเนื้อต่อให้เราแบบหนูสมมตินะ เกลียดกันเลย ไม่เผาผีกันมันต้องเจอลูกอยู่ดีอะ
อืมใช่
นึกออกไหมนึกออกไหม
มันพูดยากใช่
เออเพราะฉะนั้นแบบทำใจแบบว่าเกลียดมองหน้าไม่ได้เลยเป็นแบบ ค่อยๆวางลงเห็นเป็นเขาเป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกคนหนึ่งก็ได้
อ่า ไม่ซ้ำ
เออไม่ไม่ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำใช่พูดมัน
อืมไม่พูดอะไรเยอะแยะพูดเยอะก็เหมือนเราไปซ้ำผู้หญิงเนาะโดยทางอ้อมอ่ะเข้าใจพี่
คือคือคนเขาก็พูดเยอะแล้วแหละเราก็ไม่ต้องไปพูดอะไรอีกหรอกนึกออกไหม
อืม
คือคนเราเนาะบางที นั่นแหละมันเขาก็โดนเยอะแล้วล่ะเหมือนเราอ่ะคนมาว่าเราเราก็เนาะ ก็เจ็บแหละ ก็เลยแบบเออไม่ฟื้นไม่ฟื้น